รู้กี่พันปี นอนไม่ตื่นนะครับนอนนานพอสมควรเพราะฉะนั้นคนที่ชอบนอนชอบหลับเนี่ยหนึ่งเป็นงูสองพญานาคเพราะฉะนั้นก็คือบอกอดีตได้เลยใครชอบหลับอยู่เป็นประจำเนี่ยเคยเป็นงูเป็นพญานาคมาก่อนเป็นมาบ่อยเป็นหลายภพชาตินะครับเพราะฉะนั้นก็เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ได้นะส่วนคนที่ตั้งอกตั้งใจฟังนะตั้งอกตั้งใจฟังฟังโดยความเคารพฟังแล้วก็ได้สาระจนได้บรรลุเป็นโสดาบันชาติก่อนเนี่ยเคยเป็นพราหมณ์แล้วก็ศึกษามนต์พอวิศึกษามนต์แล้วก็คือตั้งอกตั้งใจถ้าไม่ตั้งอกตั้งใจทวนมนต์ก็จะลืมหมดเพราะนั้นเวลาฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าก็ตั้งอกตั้งใจฟังพอฟังแล้วเกิดอะไรครับได้ปัญญาสามขั้นสุตตามยปัญญาฟังแล้วเข้าใจจินตามยปัญญาฟังแล้วคิดตามพินิจพิจารณาตามได้ภาวนามยปัญญาฟังแล้วได้บรรลุมรรคผลนิพพานสามขั้นเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นภาวนามยปัญญาบุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนาคนฟังเทศฟังธรรมแล้วได้บรรลุนะครับอ้าวธรรมสวนะใหม่บุญสำเร็จด้วยการฟังธรรมได้อานิสงส์ห้าประการนะครับหนึ่งได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟังสองสิ่งใดที่เคยฟังแล้วยังไม่เข้าใจก็จะเข้าใจชัดสามทำลายความสงสัยเสียได้สี่จิตของผู้ฟังย่อมผ่องใสฟังไปแล้วเนี่ยพอปัญญาเกิดครับอาหารใจมันได้เรียกว่ากำลังใจมันเกิดทันทีนะครับคนฟังเทศฟังธรรมธรรมเทศนาใหม่บุญสำเร็จด้วยการฟังด้วยการแสดงธรรม ในขณะที่แสดงธรรมให้กับผู้อื่นใจก็ต้องน้อมจะหนึ่ง สอง สามจะแสดงอะไรสี่จะแสดงอะไรต้องยกตัวอย่างตรงนี้ในขณะที่แสดงไปจิตก็เป็นบุญเป็นบุญเป็นกุศลต้องการให้คนอื่นมีปัญญามีความรู้เพราะฉะนั้นนะครับธรรมเทศนาใหม่บุญสำเร็จด้วยการแสดงธรรมก็ได้บุญมหาศาลก็มีสิทธิบรรลุในขณะแสดงธรรมก็มีในสมัยพุทธกาลตอนสุดท้ายนะครับทิฏฐุชุกรรมะใหม่บุญสำเร็จด้วยการทำความเห็นให้ถูก ทำความเห็นให้ถูกเนี่ยมันจะมีกี่ขั้นนะครับทำความเห็นให้ถูกมีอยู่สามขั้นด้วยกันนะครับอันสุดท้ายเลยนะครับ หนึ่งกรรมสกตา นะครับหนึ่งกรรมมีปัญญาเชื่องเรื่องกรรมสอง ทัสสะ วัตถุเรื่องสิบประการ สามอริยสัจสี่ การทำความเห็นให้ถูกมีอยู่สามระดับสามขั้นสามเกรดด้วยกันขั้นแรก การทำความเห็นให้ถูกในเรื่องกฎแห่งกรรม สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นทายาทมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งมีกรรมเป็นที่อาศัยใครทำกรรมใดก็จะได้กรรมนั้นการทำความเห็นให้ถูกขั้นพื้นฐานพื้นฐานคืออย่างน้อยเนี่ยก็คือรู้ว่าศีลห้าทำให้เกิดเป็นคนนะเจตนาคือการรักษาศีลนี่แหละทำให้เกิดเป็นคนนะต้องมี นะความเห็นถูกขั้นที่หนึ่งให้ได้ก่อนมีความเห็นถูกว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตนกรรมแปลว่าการกระทำนะเพราะฉะนั้นใครทำใครชวนทำความชั่วเราก็ไม่ทำนะเราห้ามไม่ได้แล้วก็เออสัตว์ทั้งหลายนะมีกรรมเป็นของของตนวางใจเป็นอุเบกขาอย่างเที่ยงธรรมก็คือมีปัญญารู้เรื่องกฎแห่งกรรมกรรมแปลว่าการกระทำนะครับกระทำไม่ดีเรียกว่าอกุศลกรรมทำดีเรียกว่ากุศลกรรมทำดีทางกายเรียกว่ากายสุจริตทำดีทางวาจาเรียกว่าวจีสุจริตทำดีทางใจเรียกว่ามโนสุจริตทำไม่ดีทางกายเรียกว่ากายทุจริตทำไม่ดีทางวาจาเรียกว่าวจีทุจริตทำไม่ดีทางใจเรียกว่ามโนทุจริตเพราะฉะนั้นเรื่องกรรมเนี่ยกรรมเป็นภาษาบาลีกรรมแปลว่าการงานกรรมแปลว่าการกระทำ เพราะฉะนั้นกรรมะตัวนี้เป็นบาลีเป็นสันสกฤตแปลว่าการกระทำแปลว่าการงานเพราะฉะนั้นเราต้องเชื่อการกระทำของเราไม่ต้องไปเชื่อพระเจ้าที่ไหนนะก็คือเชื่อตัวเราต้องเชื่อมั่นตัวเราเชื่อยังไงเชื่อการกระทำของเราการกระทำของเรานั่นแหละคือกรรม มีกรรมเก่ามีกรรมใหม่กรรมมีกี่ชนิดล่ะกรรมว่าโดยการส่งผลก็มีสี่ชนิดว่าโดยวิธีการกระทำก็มีสี่ชนิดนะว่าโดยการเวลาก็มีสี่ชนิดเพราะฉะนั้นในกรรมเนี่ยสี่ สี่ สี่ สาม สิบสองเพราะฉะนั้นกรรมเนี่ยสิบสองชนิดเดี๋ยวจะมาอธิบายวันหลังวันนี้ให้รู้เรื่องกฎแห่งกรรมก่อนกรรมแปลว่าการกระทำนะถ้าใครไม่เชื่อการกระทำก็ไม่รู้จะเชื่ออะไรแล้วนะก็คือปลูกข้าวก็ได้กินข้าวดื่มน้ำก็อิ่มนั่นคือการกระทำการกระทำทางกายก็เรียกว่ากายกรรมทางวาจาเรียกว่าวจีกรรมเพราะฉะนั้นกรรมคือการกระทำนะอันนี้คือพื้นฐานเลยต้องมีปัญญาเชื่อตรงนี้ถ้าไม่เชื่อตรงนี้นั่งกินนอนกินใครให้ทำงานก็ไม่ทำฉันจะรอกินอย่างเดียวฉันจะรอนอนอย่างเดียวไม่ทำอะไรนะก็คือคนที่ไม่เชื่อกรรมไม่เชื่อการกระทำก็เรียกว่ามีชีวิตอยู่รอความตายนั่งกินนอนกินไม่ทำอะไรแล้วงานก็ไม่ทำการก็ไม่ทำคุณงามความดีก็ไม่ทำอะไรฉันก็จะไม่ทำคือไม่เชื่อกรรม มันต้องมีปัญญาเชื่อตัวนี้นะครับทั้งสองทัสสะวัตถุกะทัสสะวัตถุสัมมาทิฏฐิเชื่อในเรื่องสิบประการอันที่สองนะครับความเห็นถูกต้องเห็นว่า เห็นว่าการให้ทานมีผลเห็นว่าการรักษาศีลมีผลเห็นว่าการให้ทานมีผลเห็นว่าการรักษาศีลมีผลเห็นว่าการบูชามีผลเห็นว่าการบวงสรวงมีผลเห็นว่าการทำดีทำชอบทำดีทำชั่วในบรรดาบิดามีผลเห็นว่าโลกนี้มีจริงเห็นว่าโลกหน้ามีจริงเห็นว่าสัตว์ที่ตายปุ๊บเกิดโตที่ทันทีเรียกว่าโอปปาติกะมีจริงเห็นว่าพระสมณพราหมณ์ที่พระสมณะก็ดีพราหมณ์ก็ดีพุทธเจ้าก็ดีที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจนได้บรรลุและสอนผู้อื่นได้มีจริงนะครับเพราะฉะนั้นทัศวัตถุความเห็นถูกต้องเรื่องสิบอย่างเช่นเห็นการให้ทานมีผลนะครับอันนี้เดี๋ยวจะขยายเพิ่มเติมนะแต่เวลามันเกินไปแล้วครับบอกหัวข้อไว้ก่อนนะการให้ทานมีผลการบูชาบวงสรวงมีผลการทำดีทำชั่วในบรรดาบิดามีผลแล้วก็โลกนี้มีจริงโลกหน้ามีจริงนะสัตว์ที่เป็นโอปปาติกะมีจริงก็คือความเห็นถูกในเรื่องสิบอย่างต้องมีพื้นฐานตรงนี้ก่อนแล้วอันสุดท้ายความเห็นถูกก็คือ เห็นแจ้งอริยสัจสี่เห็นว่าขันธ์ห้าเป็นกองแห่งทุกข์เห็นว่าสมุทัยคือตัณหาคือต้นตอของทุกข์เห็นว่านิโรธคือนิพพานดับทุกข์ได้เห็นว่ามรรคมีองค์แปดสรุปง่ายๆคือศีลสมาธิปัญญาเป็นหนทางให้เข้าถึงความดับทุกข์เห็นถูกในลักษณะอย่างนี้ก็เป็นทิฏฐุชุกรรมะ การกระทำความเห็นถูกจะเกิดขึ้นได้ต้องมีธรรมัสสวนะใหม่ ความเห็นถูกจะเกิดขึ้นได้ต้องมีธรรมสวนะใหม่ต้องมีการฟังธรรมเมื่อฟังแล้วเก็บมาคิดสองอย่าง หนึ่งฟังสองเก็บมาคิดเก็บมาคิดใช้คำว่าโยนิโสมนสิการนะหนึ่งต้องมีการฟังธรรมสองต้องมีการเก็บมาคิดพิจารณาย่อยข้อมูลและสามทิฏฐุชุกรรมการทำความเห็นถูกจึงจะเกิดความเห็นถูกต้องความเห็นถูกต้องมันจะเกิดขึ้นต้องมีการฟังแต่ถ้าไม่ฟังล่ะอ่านพระไตรปิฎกเลยถ้าอ่านสงสัยตรงไหนขีดไว้แล้วก็มาถามอย่าอ่านพระไตรปิฎกเองก็ได้ฟังซีดีก็ได้แต่ต้องอ่านมากๆฟังมากๆสงสัยให้รีบถามธรรมสวนะเนี่ยอ่านพระไตรปิฎกเองก็เรียกว่าธรรมสวนะเปิดซีดีฟังก็เป็นธรรมสวนะฟังอ่านแล้วไม่เข้าใจขีดไว้แล้วก็มาถามถามเสร็จแล้วก็จะเข้าใจเข้าใจก็จะเป็นทิฏฐุชุกรรมะทิฏฐุชุกรรมะคือการทำความเห็นให้ถูกให้ต้องให้ตรงนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เกินเวลาพอสมควรแล้วอ้าวเดี๋ยวอ่านว่าตามอีกครั้งหนึ่งบุญกิริยาวัตถุ ทางทำความดี สามประการหรือสิบประการ หนึ่งทานมัย บุญสำเร็จด้วยการให้ทาน สองศีลมัย บุญสำเร็จด้วยการรักษาศีล สามภาวนามัย บุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนา สี่อปจายนะมัย บุญสำเร็จด้วยการอ่อนน้อมถ่อมตน ห้าเวยาวัจมัย บุญสำเร็จด้วยการช่วยขวนขวายกิจต่างๆ หกปฏิทานมัย บุญสำเร็จด้วยการแบ่งส่วนบุญ ให้ส่วนบุญ อุทิศส่วนบุญ เจ็ดปตานุโมทนามัย บุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาส่วนบุญ แปดธรรมสวนะมัย บุญสำเร็จด้วยการฟังธรรม เก้าธรรมเทศนามัย บุญสำเร็จด้วยการแสดงธรรม สิบทิฏฐุชุกรรมะมัย บุญสำเร็จด้วยการทำความเห็นให้ตรง นะก็สรุปและทานศีลภาวนาสามประการนะครับวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลา ไหว้พระพร้อมกัน